จริงใน EP นี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราทั้งสองคนน่าจะถนัดมากๆเลยก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่อง
อืม อ่าใช่ครับ
คุณตังลองนึกชื่อของฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นคนดำหรือคนแอฟริกันอเมริกันมาสักชื่อหนึ่งให้ผมได้ไหมฮะ
โหตางเนี่ยทำมาเยอะเหมือนกันนะแต่เรื่องราวของ serial killer ที่เป็นคนแบบแอฟริกันอเมริกันนี่ตังแทบจะนึกไม่ค่อยออกเลยครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเลยนะคืออย่างผมเองตอนแรกที่ผมเจอคำถามเนี้ยผมก็แบบใครวะคุณตังเชื่อไหมครับว่า serial killer 1 ใน 5 ของประเทศสหรัฐอเมริกาครับเป็นคนดำเป็นคนแอฟริกันอเมริกันน้อยคนมากๆที่จะรู้ว่า serial killer ที่เป็นคนผิวดำเนี่ยมีใครบ้าง วันนี้ผมเลยอยากจะหยิบเรื่องราวของ serial killer ที่เป็นหนึ่งใน serial killer ที่โด่งดังมากๆจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นคนแอฟริกันอเมริกัน ในช่วงเวลาเช้ามืดของวันที่ 23 พฤษภาคมปี 1981 ฮะตอนนั้นเวลาราวๆตี 3มีตำรวจคนหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างตกกระแทกผิวน้ำแรงๆแบบดังแบบตู้มเลยในตอนนั้นพอเขาได้ยินเสียงปุ๊บเขาก็เลยดักตรงหัวท้ายสะพานครับแล้วเขาก็ได้พบคนคนหนึ่งขับรถมาชายที่เปิดประตูลงมาจากรถน่ะเป็นคนแอฟริกันอเมริกันผิวดำที่มีชื่อว่า WAYNE WILLIAMS และชายคนนี้ต่อมาถูกกล่าวหาว่าเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่ลงมือก่อเหตุมากกว่า 20 คดี